ไปไหม ตามมาเด้อ
แต่ขึ้นเขานี่ไปไม่ได้ขึ้นเขานี่น่าจะลำบาก
เกียร์ไม่สู้แล้วนะ
ช้างสี
โอ้แต่คิวกินก่อนเพื่อน
โอ้ชันกว่าช้างสีอีกอะ
กาฬสินธุ์เท่านี้ไหม
มันยาว ไม่เท่านี้กาฬสินธุ์เนินเป็นเนินเฉย
นิดเดียวเนิน สั้นๆแต่จะมีเนินหนึ่งประมาณเนี้ยแต่มันนิดเดียว
แต่อันนี้มันเรียกเขาเฉย หลักเมือง
ชื่นเลย หวานลงคออ่ะ
พักก่อนพักก่อน
พระธาตุเลยแหละแล้วก็ออกมา
พระธาตุขามแก่น
ใช่แล้วก็ออกมาทางกระนวน
จอดก่อน
ฟิตมาก
ก้มหน้าก้มตา โอ้พักก่อนพักเอาแรงก่อนที่จะขึ้น
ฝันไม่ได้ ฝันเลี่ยงเมืองเที่ยวเดียวแล้วก็ไปทำงานเลยเพิ่งกลับมาเนี่ย
โคตรเร็วอ่ะ โคตรเร็วอะหาส้นไม่ทันจะเขาตะคริวเหรอ
เนินยาว
ลืมเติมน้ำใช่ไหม
เอาแรงก่อนเอาแรงก่อน เหลือเนินสุดท้าย
ครับแบตวันครับแบตวันสเต็ปสุดท้าย
สุดท้ายแล้วเนี่ย ขึ้นอันนี้ได้ก็ หมดเลย
เย้
ไปครับไปต่อ
โอ้โห
ไปถ้าจอดให้ยัง
โอ้ผิดคาดผิดคาด ไปอีกนิดเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยอดสุดยอด จริงเยี่ยม เยี่ยมจริงๆเยี่ยมมาก
เส้นทางนี้มีทุกรูปแบบ
สุดยอดเลย ขอบคุณ เหนื่อยจริงๆ